สบายดีทุกคน ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้จะเป็นค่ายแรง น้ำโขงขึ้น เดี๋ยวเฮาจะไปเบิงว่าน้ำโขงมันขึ้นฮอดไสแล้ว ค่ะน้องอยู่ อุ้ย ไปมันก็เปียก มันก็เปื้อนคือเก่า
เล่ากันได้มันเขาซื้ออะไร
ไป น้ำของขึ้นเดี๋ยว
อ้าวเขาบ่มีกระตุกไปเออ
เอากระตุกไปเฮาสิไปซอก
มีกระตุกเดียวนี่เหรอ
หา แมง แมงหยังเกาะ
ไป
แมงหยังเกาะเมย
แมงแคง
แมงแคงฮะ
ฮับไปสองคนแล้วนี่
กับแม่เวียงแม่เวียงไปก่อนเฮาแล้ว
โอเค
ไปไปขับมาขับมา ตอนนี้เฮา
ลุยมันนี่กับเพื่อนละ
ลุยน้ำ
เออ
ไปนะฮะ
เออ
โอ้ตาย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  กูบกับบ่มี โอ้ยเห็นหยัง
โอ้ยมาคุณโคตรเก็บแมงแคง
ไปเก็บแมงแคงน่ะ
เดี๋ยวอ้อยไปแล้วได้บ่มาเถอะดิ ไอ้แคทจะไม่ต้องกั้งหาคอยดอกไป
ขาขี้ตม
อุ้ยแต่อุ้ยแคทจะสู้เกียดฟ้องเนี่ย มันสิดีตาวันนี้นะ
ไป นี่ต้มนะฮะ เนี่ยเฮาลัดมาทาง สวนเพิ่น ก็บ่มีอีทากบ่นี่
ว้าย เกลียดเกลียด อ้าวหยุด
มันเป็นไง มันหยุดไม่ได้หรือไง เอ้ย หอดแล้วป้าน้ำก็ขึ้น ไวแท้
คุณบอก ป้าคุณบอกอะไรไหมกันนะมันก็มื่นเด้อ
ฮะ
เออบ่มื่นมันลงไปทางไหนนี่
บ่มื่นดอก พูนแม่เวียงยางขึ้นเหนือพุ่นน่ะ
ย่างไปเหนือวะ
พุ่นน่ะ
เออไป เพื่อนเอาเกิบโบกมานำเว้ย
เออ
โอ้โหเจ้าใส่ข้อถุงตีนหัวนี่ โอเค
ย่านเนาะ
ย่านเนี่ย
หมายบ่ฮู้แหละมันเป็นหนักเดี่ยมตีนก็เลยใส่ถุงตีนมานำ หนทางเฮาย่างไปนะฮะ คือคนย่าง
อุ้ยแค่จะเฮ็ดดีดเนี่ย
ทางหลังนี่จะต้อง ถึกดีดสดรถเลยนี่
โอ้ตาย
ว้าย
ว้ายพูดอะไร พูดอะไร
มันต้องได้โอ๊ยอ้า
เนี่ยเขาจะเก็บเป็นเงินอุ้ย เป็นย่างบ่ได้พอก็
มึงต้องปลดเกิบ
วะ
เออ ปลดเกิบยัง
อ้าวเจ้าคือว่าเปิด ย่านเหยียบน้ำนะ
เอาสัมภาษณ์ตัวว่าเฮ็ดสวนปีนี้เป็นจังไดน้ำขึ้นมานี่
ได้หลายล้านเติบตัวละ
ปลูกหยังนี่
ปลูกหมกแตง
ปลูกตั้งแต่เทิงลงมาลุมพี่หวะ
เออปลูก
บักแต่งข้างน้อยเฮานี่หวะ
เออ
เออ น้ำใครแต่กู้ทันเนาะ
เออ
มื่นเท่าใดปีนี้หมานบ่
อันนั้นก็พอได้อยู่
แม่นบ่
มึง50-60 ล้านนี่ล่ะ
โอ้ โอ้ เฒ่าแก่สวนบักแตงเด้อปีนี้น่ะได้ห้องเป็นเฒ่าแก่แล้วเด้อ
ไว้ไว้
ตอนนี้เพิ่นเอารถตอกลงมา เอาไม่ข้างวะ นี่ ไปซิ่งซิ่ง
เล่น
โอ้ สภาพน้ำไหลแห้งหลาย
ไหนค่ะ ตู่แมงแคงนี่
ฮะ
ตู่แมงแคง
จัก ป้าน้ำนะ ใส่นะ อ๋อ
อ่ะ เกือบเนาะ เกือบซิ่งน้อยค่ะ หอมกลิ่นแมงแคงขนาดเลย
ว้าย ยังมีแมงแคงเนาะ
ใส่แมงแคงน่ะ
อ๋อ มันจับอดปูดเอ็ดเป็ดอยู่หั่นเด้ มันตัวกลมๆ
เออ
มันเป็นตัวกลมๆ มานะ เออ ตัวมันเป๊ะๆ
เด้เด้
นี่แม่เบิด นี่ นี่
เก็บไว้เหมย
นี่ เห็นบ่ มันไต่ขึ้นมา
นี่หวะ
หารถมีไฟหมดเด้อ
ตัวนี้มันตัวกลมนี่นะ
เออ มันม้วน
ตัวกลมนี้บ่แซ่บวะ
แซ่บ คุณเล็กเห็นบ่ หันอยู่ใบบักอือสองตัวซ้อนกันเห็นบ่
เออ เออ เห็นละ เห็นละ เห็นละ
แมงมันอีก
โอ้ นี่ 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 แมงแคง
นะ แมงมันไต่ด้อมๆ อยู่นะ นะ นะ
แบบใด แมงแคงไหนค่ะ
เด้
ไหน
ลูกยังไม่เห็นตัวแมงแคงตอนนี้
เอาเหมยมาเอา
นี่หวะ น้อยๆ นี่นี่หวะ
นี่แมงมัน เอา
เหมย ลูกเห็นอยู่ต้นนั้นบ่
เด้ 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 เหมยมาเอาตัวนี้
ไหน
นี่นะ นี่นะ
เหมยลูกเห็น
เออ เห็น เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันจับมันต้นอะนะ โอ้โห เห็นมันมาตัวกลมๆ ตัวเผ็ดอยู่ มันก็รวมลงดอก
น้ำนะ มันเป็นตะลิ่งแม่นบ่นี่
เด้ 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 เหมย เหมย ไหน เหมย นี่ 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 ไต่อยู่แล้วนี่ นี่ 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 พุ่นน่ะ มันไต่ยาวๆ อยู่นะ เห็นบ่ นี่ นี่
โอ้
ถูกสวัสดีนะ
มันเป็นซ้ำมันคนละว่า
นี่แม่นบ่
ถ้าอยู่ตีนลูกไต่อยู่ตีนลูกหันตกเป๊ะๆ เห็นบ่
หัน
ได้เหมยมาเอาตัวนี้ไหม
เดี๋ยวมันไต่ขึ้นมานี่
เห็นบ่
เออ เออ แม่นกัน เห็นบ่หัน มันกำลังไต่ขึ้นมาหันอยู่ใบนะ
โอ้ย อยู่ตีนเจ้าพี่ไทยค่ะ
เออ อะไรแม่นเบิดเลย เออ อันนี้กับแม่นคือกัน เออ
โอ้ย ตีน
นี่นะฮะ ตัวแมงแคง
มันก็มีหมด เด้อ จับบดจะไหนพุ่นน่ะ แมงแคงเป็นพุ่มพุ่น ตั้งสามสี่ตัว เอาแม่ เอาแม่
เอาแม่
เอาแม่ เอาแม่ว่าซั่น
เดี๋ยวเอาแม่ เดี๋ยวเอาแม่
ละลายใช่ค่ะ
เขายำยำนี่มันน่ะขึ้นมานะพวกเนี้ย มันขึ้นมาเด้
เบิดนี่
เอามือเอานี่ อ่ะ เอาใส่
มันตาล้างไต
เห็นไหมโตบักเยอะ
เอาจับใส่ให้ได้
ฟ้าคันลมจับ
บักอะไร
เขาก็ว่าอยู่นะคันห่มนี่นะ
ที่น่ะ
หนู แหงแลนที่ข่อยน่ะ เออ
เนี่ย
ข่อยสิมาเอาหนูเจ้าละติ
นี่ แมงแคง
นี่ก็แม่นนะแคทแม่นบ่
แมน
เนี่ยก็เห็นหลายตัวแล้วซะนะ
เบิ่งพอพัน
ยำไปแล้วมันหักไตขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็แมนมันหักตัวน้อยมันตัวอ่อนมันเนี่ยตัวน้อยนะ
เออ
นี่
ตัวน้อยตัวแซ่บนะ
เอารถมันคือกันเบิดแหละแม่งแข้งอันเดียวกัน ตัวพันเก็บอยู่ลุมนี่ นี่นะ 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 นี่นะเห็นป่ะพูดนะ
เก็บเอาเก็บเอา
ฮะ
นี่นะแคท
เด้เด้เด้
นี่นะ เอ๊ะตกลงแล้วอามี
ป้าติโท
ตกลงมาแล้วเขาต้องมันตกแล้วดิ
โอ้ยโต
โอ้แตนไปใกล้มันตัวนั้น
เออ
ตาอ่อนเนาะ
อ่ะ ใส่
ต่อละแต่ต่อละ
เอาใส่เลย
ตัวแข็งๆเลยครับอ่ะมันกำลังไตขึ้นมา ไม่ด่าว่าอยู่บ้านไม่ค่อยเก็บอ่ะมันหลายเลย
เนื้อเนาะมา ไปเจอมันเนาะ
มือแดงเลยเว้ยแคท
เอาเนื้อไปกินพอดีเนี่ย
แค ทไม่มือบ่โดนแดงหมดเลยเว้ย
เนื้อจะมาไหม
มันได้โดนเลย
โอ้แมงมุมแมงมุม
เฮ้ย
อยู่ละอยู่ข้างหลัง
แมงมุม
มันอยู่หมดใจเหรอ
โอ้ยยุดโตบักเยอะคุณอาบัวพัน
โอ้นี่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 ตัวแมงแคง
นั่นละนั่นละ
โตบักเยอะเนาะอันนี้เนาะ
นี่นะ นี่มันกำลังไต่ขึ้นมาเขายำแล้วมันไต่ขึ้นมา นี่เห็นบ่มือคุณน้ำ เออมืออื่นแห้งหลายเนี่ยค่ะมันน้ำขึ้นไปอีกนะ ต้องยำมาอยู่บนเดียวนี่โอดเกลียวแล้วที่บอก ยำไปยำมาอยู่นี่
มันขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ
อืมขึ้นเองทำงาน
ยำแล้วมันก็ขึ้น เป็นกำลังไต่ขึ้นมา
ตก
เห็นบ่มันไต่ขึ้นมา เขายำอยู่มันก็ขึ้นมาเอง
ตอนข่อยมาตอนปีกายนี้ก็ น้ำท่วมเบิดเว้ย
อืม
มีขี่กระเทือนเขาบ่กล้ามา
โอ้ยส่วนอีเหมยมันว่ามันย่านขี้กระเดือนนี่แหละอีเหมยน่ะ
เนาะ
ยื้อเอาไปให้คุณแม่เนาะ
ย่านอย่างเดียว
จับให้มัน
ป้าบักอะไรไว้เนาะ
ทางคุณจับ
เออเป็นนั่นนั่นเป็นอันนั้น
เป็นยุมไว้เลย
ตัวยำลงไปเลยยำมันติดโศก
โศกอีหลี
ยำมันติดโศก
บุบลงเหรอเนาะ น้ำยังไหล
น้ำแห่งสัตว์แหง
น้ำยังไหลแหงนะนี่
นี่นะฮะ โตแมงแคง แมงแคงนะ มือเด่งเลยนะนี่ทุกคน เอามือ
พี่นะ มาใส่มือคนนี้
ตกตก
เจ้าได้แต่ตู่ยืนๆเนาะ
ไอ้ อะไรตัวเยอะ
ไอ้แคทเนี่ยนะ
เด้
ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ย
แมงแคง
เรียกได้ละ
แมงแคง
เอ้าไม่จับ ตัวนี้มันพี่พี่พี่
เห็นเครื่องกับมีแต่บ้าน เรื่อง
กินได้กินได้
อีนายจึงได้ ป้าน้ำนะ
เริ่มขึ้นฟ้าไหลเฮียนให้ไหนกัน
อันผู้แหละยวนนั่นผู้แหละอยู่ปักซันเนาะ ปักซันอยู่แถวปักซันนะน้ำท่วมนะ
ตรงแล้วไหลจากไปดิ ตามกันเขา
แมงมุม หมดกะลายแมงแค่ คือนักเดียมหอยอันนี่แหละ
อ๋อ
หอยทากนี่แหละ
แม่หยังแม่หยัง
แมงแคงนะ
เออเดี๋ยวจะจับตูนะที่บอก มาปอนปั๊บใส่นี่อย่าปากอย่าปากนี่นะ
ลงแล้วมันก็
ตูบักยื้อพุ่นนะ
โอ้มีการอย่าปากอย่าปากอีก
<laughs> ไปใส่สมาธินะ
เอ้า
โอ้มันลงเขาจับมา เดี๋ยวมันขึ้นมามันก็ย่านน้ำเนาะ
จะว่ามื้อนี้ขึ้นมาฮอดพี่บ่นี่ประวัน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ขึ้นมาฮอดเครื่องนี่พี่วะ
มันไวเลยนี่กาวานี่
มันบ่
เมื่อเช้านี้ห้องยังเรียนอยู่
ไว้หั่นแหละเบิ่งอัน
บักใกล้ๆน้อยแค่เนาะ
กระแสน้ำไหลเด้อ
ฟุบขึ้นมานะ
เหยียบแล้วมันขึ้น
จากน้ำมันเด้ อยู่บนเหยียบเมื่อกี้นี้เด้
นี่ตัวนี้นี่ก็มี
เห็นแล้ววะ
เด้
ฮะ
มาเบิ่งมือดู <laughs> เบิ่งมือดู
เราไม่เห็นนะ
มือเหลืองนะฮะ
เออแต่ว่าได้อันแมงไม้อันอื่นหลายอยู่
ต้องยำจังซี่ ยำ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 จังซี่แล้วก็แป๊บหนึ่งมันก็ขึ้นมา
เพราะว่า คนในแคทป้าบักหลายมันไผก็เห็น
ใช่
ตะกี้
โอ้ยแต่ปี
2022
เด้ยำแล้วมันก็จะขึ้นมาจังซี่เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คือว่านั่นนะเข้ามา
เด้ เอาไหมเอาดู
นี่ไง
ที่คนมาสนใจกินมันเนาะ แล้วมันก็หลายวันนี้คนกินหลายแล้วมันก็น้อยลง โอ้คุ้มคุ้มเนาะ ว่ามันอย่าง
ลุงตองแล้ว
ยัก
เอาอีหยังก่ออีแคทเอามอง กับอีไผวะ
เด้ยำ
ไม่ใช่
ยำแล้วมันก็จะขึ้นมาสิเอาไหม
มาใส่
ไม่ใช่ โอ้ยำมันขึ้น
แมว
กำลังมัน
รางวัลวะ ยำแล้วมันขึ้น
เอาไม่เลี้ยงไปเสียนะ
สละเด้
ทดสอบ
เอา ไหมเอา
มามามาผมมีมาพี่
อยู่พี่ก็พอได้อยู่
ก็ได้อยู่ไม่ได้เจ๊เลย เที่ยวที่บ้าน
จ้า
ไม่ได้เจ๊ไม่ได้กินเลย
ขึ้นมาฮอดพี่วะนี่คาดว่ามื้ออื่นนี่
ฮะ
ขึ้นมาฮอดพี่วะนี่
โอ้ ฮอดพูดมาคุณผัวเมื่อไหร่นะอื่นน่ะ
วะ
ป้าพี่โท
เบิ่งขี่ข้ามมัวใส่มองวานนี่ ถิ่มนี่สิแหละ มื้อเช้านี่เพียงพี่
เออ
ผมหัวพุ่นอ่ะ ก็บ่ได้เห็นมองแหละ บ่ว่าจะเอาแต่นั่นเนี่ย
ว่าเลยค่ะคอยกินยากกินก้อยกุ้งไหม
น่ะ น่ะโตมันอยู่อันนี้นะ
เดี๋ยวนี่สิแม่นบ่นี่แม่นบ่นั่นปุ่ม
บักกะลายนะ เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้นะ
แม่นแล้วนะ
เอาไหม
มันเหยียบขึ้นฟู ยังขึ้น
ป้าตัวนี้ขนาดเลยตัวนี้
เอ้า พอแล้วบอกเขาหน่อย
จะให้คุ้มค่าข่อยเนียนล่างถ้วยมาเลยค่ะ
อันนี้นะ
ไปแล้วบัดนี้
ข่อยล่างถ้วยได้ครึ่งนึงละ
โอ้
เลยเฝ้าแลนลงมาเลยเนี่ย
เอา
เดี๋ยวคุณที่เอารสนี่ มันปูบที่มันหอม
เออเอาขั้นตัวยาวเด้
ตัวยาวบ่อยากหอมปานใด
เออเอาไหม เดี๋ยวไหมเอาตัวนี้นะ
ข่อยญาติแมงมุมมาเกาะข่อย
แม่นแล้วบ่
จับก่อน
ไต่แดบๆมานั่นนี่นะ
นี่ละ เห็นมันแดบๆมานี่แหละ โอ้นี่ อู้เหมยมาเอาตัวนี้พี่ไป นี่คือ ตัวปุ้มปุ้ม
ตัวปุ่มตัวยาวเก็บรถเห็นนะจะเป็นมีนามัน พอเพียงได้รถ พอเพียงหลาย
ยำดึงเอาแล้วเด้
มันเป็นชาตินี่ โอ้เหมือนเนาะ
เอาไหม
ใช่ใช่ใช่
มือเลือกแต่ตัวใหญ่ปะ
บัว ตัวธรรมดานี่แหละ
ตัวธรรมดาเป้งๆหันนะ
ดับ
มันก็เจ็บเอาเจ็บเอามือ
ไหม น้ำนะคือมาวนอยู่บุงนี่หลายเนาะ
พัง
เออ
วนแล้วก็พังลงเลย
สีต่ำ
ไปอ่ะ ไปยัง วนละ ไฟเจ้าวะ เออตัวนั้นปวดละ
เก็บปืนนี่เนี่ย
<laughs>
ปืนนี่นะ
เนาะ
เอาไปเอาเรือมาจุดกัน บอกแม่แกง
มันเอาทางไหนวะสัน มาทางไหนสนะ
ดูได้หลายบ่
บัว กระจิวเดียว
ได้เจล
ได้ครึ่งแก้วอะ
ได้เจลหนึ่ง ไป
กินหัวมันเนาะ
ย้อนยางน้ำเค็มแล้วมันหลุบ
สถานการณ์ตอนนี้ น้ำเริ่
เดินข้างหน้าเด้อ
มวนแล้ว
เด้ เด้ชัด วนอยู่กระแสะกระแสะนั่นเด้
คุณ น้ำไหลโคตรแฮงแล้วก็โคตรไวอีก
คุณนะเห็นบ่น้ำวนน่ะ
เราจะต้องได้กลับก่อนนะฮะเพราะว่า เราเอาพอแก้วได้แก้วหนึ่งแล้วเราก็พอ
แถวนี้ยังน้ำวนเนาะแถวนี้ไอ้ล่ะบักแห้งๆอยู่บ่ได้วนอย่าง
มาเมื่อ
ไอ้แคท
ให้เพิ่น
ให้คนก้มลงกันเด้อ
<laughs> ตอนนี้เฮาขึ้นมาละ จากที่เฮาลงไปพูน เฮาย่างขึ้นมาแล้วมือนี้นำทีมเก็บแมงแคงโดยแม่เวียงกับพ่อพันธุ์ <laughs> เราไปซื้อกาแฟอยู่ฮ้านแล้วก็เลยล้มกันเรื่องอันเก็บอันแมงแคง แล้วก็เลยขอมานำเรา ก็เลยว่าข้านั่น
โอ้ยแค่ขนาดเจ้าค่ะ
แม่เวียงสิไปแล้วก็สวนเนว่าซะดิ สิไปเก็บน้ำ แม่เวียงก็โอเคสวน เฮาก็เลยมาเก็บน้ำเรา แต่แม่เวียงกับพ่อพันธุ์ยังบ่ขึ้นมาพูน <sighs> ฮอดบ้านแล้ว แม่ป้าสอนมาไปเอารถ หอยน่ะ พี่เมย์กำลังมา
เว้ยมึงยังบ่มาตากนี่เกี่ยวบ้านอยู่เว้ย
เมยมึงว่างหมอนะ ลูกเตยกูได้แม่น้ำขอบนี่นะ
เรียบร้อย